สวัสดีคุณครูทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวเกวลียิ้มประเสริฐ ศึกษานิเทศชำนาญการ กลุ่มงานพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานและกระบวนการเรียนรู้ กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสองค่ะ คลิปVDO นี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการขยายผลการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของครูแกนนำ โดยเนื้อหาจะเป็นการทบทวนการออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุกตามกรอบแนวคิดของ ADC Model ค่ะ ก่อนอื่นเราไปดูหลักการของการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นะคะ โดยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ทิศนาแขมณีนะคะ ท่านได้กล่าวไว้ว่า Active Learning นะคะ เป็นหลักการไม่ใช่วิธีการ แต่ถ้าเราดำเนินการตามหลักการนี้แล้ว เราก็จะแสวงหาวิธีการต่างๆ หนึ่งร้อยแปด วิธี วิธีอะไรก็ได้ทั้งหมดเลย ถ้ามันตอบสนองต่อหลักการนั้น ดังนั้นแนวคิดสำคัญของ Active Learning จะมุ่งเน้นไปที่กระบวนการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาวิชา เพื่อช่วยให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ หรือสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นในตนเองด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านสื่อหรือกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีครูผู้สอนเป็นผู้แนะนำหรืออำนวยความสะดวกให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ขึ้นค่ะ โดยการใช้กระบวนการคิดวิเคราะห์นะคะ คิดแก้ปัญหา และสร้างสรรค์ผ่านองค์ประกอบ ดังนี้ การเรียนรู้ผ่านการคิดขั้นสูง การเรียนรู้ผ่านการลงมือทำ การเรียนรู้จากการทำงานร่วมกัน และการเรียนรู้จากการสำรวจและค้นหาค่ะ ดังนั้นนะคะ Active Learning จึงหมายถึงกระบวนการเรียนรู้ใดๆที่ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ ผ่านการคิด การลงมือทำ การวิเคราะห์ สังเคราะห์ หรือประเมินข้อมูล เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำข้อมูลนั้นไปใช้กับปัญหาใหม่ได้นะคะ และก่อให้เกิดแรงบันดาลใจที่ส่งผลให้เกิดเป็นนิสัยการเรียนรู้ตลอดชีวิตนั่นเองค่ะ และนี่นะคะเป็นตัวอย่างนะคะเทคนิคการสอนที่คุณครูสามารถที่จะนำไปปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับหลักการการจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะคะ คุณครูสามารถที่จะศึกษาขั้นตอนและรูปแบบการสอนของแต่ละเทคนิคเพิ่มเติมได้นะคะ เพื่อที่จะนำมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของแต่ละรายวิชาได้ค่ะ ค่ะ เมื่อคุณครูเข้าใจในหลักการของการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning แล้ว และแนวทางในการนำเทคนิควิธีการสอนที่หลากหลาย ออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้แล้วนั้นนะคะ ADC Model นะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือที่จะสะท้อนกิจกรรม Active Learning ที่จะช่วยให้การสำรวจตนเองในช่วงการเตรียมการสอนนะคะ และสะท้อนหลังการสอนได้ด้วยนะคะ ADC Model สำหรับการสะท้อนว่าเราได้เตรียมการจัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญแล้วหรือยังนะคะ จะดูได้จากสัดส่วนของ D หรือ Do และ C Connect นะคะ ควรจะต้องเกินครึ่งนะคะ หรือมากได้เท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ มีกิจกรรมแอปสอบได้นะคะ เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยผู้สอนนะคะอาจจะต้องสอนหรือให้แนวทางที่ชัดเจนก่อนนะคะ แต่ถ้ามีมากเกินไปนะคะ ผู้เรียนก็จะเป็นผู้รับหรือว่าผู้นั่งฟัง หรือที่เราเรียกว่า passive learning ยิ่งถ้าผู้สอนนะคะได้เปิดโอกาสให้ผู้เรียนเนี่ยได้ทำกิจกรรมดูและ connect มากเท่าไหร่นะคะ ยิ่งทำให้ผู้เรียนเนี่ยมีโอกาสเชื่อมประสบการณ์กับความรู้เดิม เกิดเป็นความรู้ใหม่ที่ยั่งยืนได้มากขึ้นเท่านั้นค่ะ เมื่อผู้สอนนะคะได้พยายามสำรวจกิจกรรม Absorb Do Connect ของเราแล้วนะคะว่าผู้เรียนเนี่ยนั่งฟังอ่านหรือดูเพื่ออะไร เพื่อที่จะเชื่อมไปถึงการปฏิบัตินะคะ การสืบเสาะถกเถียงหรือหาคำตอบในเรื่องใดนะคะนำไปสู่จุดประสงค์การเรียนรู้ใช่หรือไม่นั้นนะคะ จะดูได้จากคำถามเชิงรุกของเรานั่นเองนะคะ จะถูกใช้เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยสร้างองค์ความรู้ที่เป็นไปตามจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ลักษณะของกิจกรรมตามกรอบแนวคิด ADC Model นะคะ รูปแบบกิจกรรมแบบ Absorb นะคะ จะเป็นการรับรู้และทำความเข้าใจนะคะ ลักษณะของกิจกรรมก็จะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการบรรยายนะคะของครู เพื่อที่จะอธิบายแนวคิดทฤษฎีหรือความรู้พื้นฐานนะคะ การอ่านหนังสือนะคะ บทความหรือสื่อการเรียนรู้นะคะ การดูวิดีโอนะคะ สื่อมัลติมีเดียที่เกี่ยวข้องกับบทเรียนนะคะ และการฟังการอภิปรายหรือการบรรยายจากครูผู้สอนนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรูปแบบกิจกรรมแบบดูนะคะ ก็คือการลงมือปฏิบัติ ลักษณะหรือรูปแบบของกิจกรรมก็จะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการทำแบบฝึกหัดนะคะ หรือการแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับ บทเรียนนั้นๆนะคะ การทดลองหรือปฏิบัติจริงนะคะ การระดมสมองและการทำงานกลุ่มนะคะ รวมไปถึงการฝึกปฏิบัติตามสถานการณ์จำลองค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นรูปแบบกิจกรรมแบบ Connect นะคะ รูปแบบกิจกรรมแบบ Connect ก็คือการเชื่อมโยงความรู้และประสบการณ์ ลักษณะของกิจกรรมนะคะก็จะ มุ่งเน้นไปในเรื่องของการอภิปรายนะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือการสรุปเนื้อหานะคะ การทำโครงงานที่ต้องใช้ความรู้จากหลายวิชานะคะ การนำเสนอผลงาน และสะท้อนคิดเกี่ยวกับประสบการณ์การเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะ การเขียนบันทึกนะคะ สะท้อนความคิดหรือการทำแผนที่ความคิดนะคะ หรือเราเรียกว่า mind mapping นั่นเอง นะคะ หากครูผู้สอนเนี่ยได้ปรับใช้ Absorb Do Connect เพื่อที่จะทวนตัวเองในการวางแผนการสอนบ่อยๆนะคะ ปรับแผนทีละเล็กทีละน้อยนะคะ เปลี่ยนส่วน Absorb ที่ให้ผู้เรียนเนี่ยนั่งฟังนั่งดูนะคะ มาเป็น ส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยมีส่วนร่วมนะคะ มีส่วนคิดมากขึ้นนะคะ ใช้คำถามเชิงรุกอย่างมีจุดประสงค์เนี่ย ห้องเรียนของคุณครูก็จะค่อยๆเทน้ำหนักไปที่ผู้เรียนและการคิดของผู้เรียนนะคะ จนสร้าง learning culture ที่ดีของผู้เรียนและผู้สอนก็เป็นได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ตัวอย่างกิจกรรมนะคะ เพื่อที่จะ สำรวจนะคะ รูปแบบกิจกรรมนะคะ คุณครูสามารถที่จะลองศึกษานะคะ ลองวิเคราะห์ และลองทำความเข้าใจดูว่ากิจกรรมแต่ละข้อนั้นนะคะ มีลักษณะรูปแบบกิจกรรมเป็น Absorb เป็น Do เป็น Connect อย่างไรนะคะ และจาก ตัวอย่างนะคะ ก็สามารถที่จะสรุปสัดส่วน เอ ดี ซี นะคะ พบว่ามีจำนวน A มีจำนวน สี่ ข้อนะคะ คิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ D บวก C จำนวน สี่ ข้อคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเห็นได้ว่านะคะ กิจกรรม แบบ Absorb นะคะ จะมีสัดส่วนมากเกินไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยผู้สอนก็จะต้องปรับกิจกรรม Absorb เนี่ยให้เป็นกิจกรรมแบบ Do หรือ Connect นะคะ เพื่อที่จะให้กิจกรรมการเรียนรู้เนี่ยเป็นไปตามหลักการของการจัดการเรียนรู้เชิงรุกนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะในการวิเคราะห์กิจกรรมนะคะในแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ เป็นอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะคะที่สนได้ ลองทำมาเป็นตัวอย่างเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้นะคะคุณครูก็สามารถที่จะ ออกแบบนะคะรูปแบบตารางหรือออกแบบแผนนะคะได้ตามความเหมาะสมเลยนะคะ คุณครูลองไปวิเคราะห์นะคะลองไปทำความเข้าใจนะคะลอง ทบทวนนะคะในกิจกรรมในแผนของเราดูซิว่านะคะกิจกรรมของเรานั้น มีรูปแบบการสอน เป็นรูปแบบ Absorb เป็น D หรือเป็น Connect นะคะ เมื่อเราได้ทบทวนกิจกรรมนะคะหรือสะท้อนกิจกรรมตามกรอบแนวคิดของ ADC Model แล้วนั้นนะคะในส่วนท้ายตารางนะคะคุณครูก็ สรุปนะคะสัดส่วนของ กิจกรรมนะคะเพื่อที่จะให้เห็นว่านะคะกิจกรรมของเราได้ผ่านการทบทวนได้ผ่านการสะท้อน แล้วได้ผ่านการวิเคราะห์แล้วนะคะดังนั้นนะคะเมื่อสรุปแล้วเนี่ย D กับ C นะคะจะต้องมีสัดส่วนก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ A นะคะก็ไม่ควรเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ถ้าเป็น D กับ C ได้มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีนะคะแต่ถ้าเมื่อเราได้วิเคราะห์แล้ว A มีสัดส่วนมากเราก็จะต้องไปปรับกิจกรรมในข้อ A นะคะหรือในส่วนของ Absorb เนี่ยให้ลดน้อยลงแล้วไปเพิ่มกิจกรรมให้เป็น Do กับ Connect ให้มากขึ้นนะคะ ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะก็เชื่อว่าคุณครูทุกท่านนะคะมีความรู้ประสบการณ์ในการจัดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้นะคะและก็สามารถที่จะ พัฒนานะคะการจัดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ได้ดีต่อไปนะคะ หวังว่านะคะคลิปVDO นี้นะคะจะ เป็นแนวทางและเป็นประโยชน์ที่สามารถให้คุณครูนำไปปรับประยุกต์ใช้และก็เป็นแนวทางในการขยายผลให้กับคุณครูในเครือข่าย ของคุณครูได้ไม่มากก็น้อยนะคะ สุดท้ายดิฉันนางสาวเกวลียิ้มประเสริฐนะคะศึกษานิเทศกลุ่มงานพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานและกระบวนการเรียนรู้นะคะกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง ต้องขอขอบคุณทุกท่านในการรับชมค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ